งานนี้นะคะสะเทือนโซเชียลเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของแบงค์เลสเตอร์นะคะหนุ่มอินฟลูเอนเซอร์ค่ะแล้วก็ content creator ค่ะที่โด่งดังจากการร้องแรปขายพวงมาลัยเลี้ยงคุณยายนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเช้าวันนี้นะคะที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นเรื่องราวที่โศกเศร้าที่ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะเมื่อทางด้านของเพจ Facebook หมอแลบแพนด้าค่ะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความโดยระบุนะคะว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแบงค์เลสเตอร์น้องเป็นอินฟูที่ดังมาจากการแรปขายพวงมาลัยเลี้ยงคุณยายพักหลังๆมักจะมีคนจ้างน้องให้กินอะไรแปลกๆนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดเนี่ยน้องได้เสียชีวิตแล้วในช่วงประมาณ สามนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมานั่นเองค่ะคุณผู้ชมส่วนสาเหตุนะคะเกิดจากการถูกจ้างให้ดื่มแอลกอฮอล์ให้หมดแบนแลกเงินจำนวน สามหมื่น บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากเลยละค่ะคุณผู้ชมและงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมคะก่อนหน้าที่ทางด้านของหนุ่มแบงค์เลสเตอร์จะเสียชีวิตนะคะเราก็จะมาเปิดโพสต์ค่ะคุณผู้ชมคะที่ทางด้านของหนุ่มแบงค์เลสเตอร์เองได้เคยโพสต์เอาไว้นะคะผ่านทางช่อง TikTok นั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมโดยมีแคปชั่นนะคะว่าชีวิตคนเราไม่สามารถเลือกเกิดได้ครับผมยอมโดนแกล้งยอมโดนดูถูกเพื่อแลกกับเงินมาจุนเจือครอบครัวซึ่งโพสต์ดังกล่าวนี้เองค่ะคุณผู้ชมคะทำเอาชาวเน็ตนะคะแห่แชร์กันบนโลกโซเชียลกันมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมจนงานนี้นะคะทำเอาชาวเน็ตค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอีกแล้วล่ะค่ะบางก็บอกนะคะว่าผมยอมโดนแกล้งเพื่อแลกกับเศษเงินคนรวยเพื่อมาจุนเจือครอบครัวคำนี้ของน้องโคตรจุกเลือกเกิดไม่ได้แฮชแท็กชีวิตแฮชแท็กความขัดสนในการดำรงชีวิตนายหมดเวรหมดกรรมแล้วแบงค์เลสเตอร์ผมยอมโดนแกล้งเพื่อแลกกับเศษเงินคนรวยเพื่อมาจุนเจือครอบครัวถึงกันจอมพลังละบางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าเงิน สามหมื่น เนี่ยมันแค่เศษเงินของคนรวยแต่สำหรับบางคนมันเยอะนะครับเขาอยู่กับยายใช่ไหมแม้กระทั่งชีวิตนี้แหละฮีโร่ตัวจริงหลับให้สบายนะแบงค์เลสเตอร์ผมยอมโดนแกล้งเพื่อแลกกับเศษเงินคนรวยเพื่อมาจุนเจือครอบครัวคำนี้ของน้องโคตรจุกจุกเลยเจอคำนี้ขอให้โลกใบใหม่ใจดีกับน้องแบงค์นะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอจุกนะหลับให้สบายนะน้องและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็คือคอมเมนต์ของเหล่าชาวเน็ตหลังจากที่มีการแชร์นะคะโพสต์ของทางด้านแบงค์เลสเตอร์นั่นเองค่ะที่ได้มีการโพสต์นะคะว่าชีวิตคนเราเนี่ยไม่สามารถเลือกเกิดได้ครับผมยอมโดนแกล้งยอมโดนดูถูกเพื่อแลกกับเงินมาจุนเจือครอบครัวซึ่งก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าเงินเพียง สามหมื่น บาทซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะมองว่าน้อยแหละค่ะคุณผู้ชมแต่บางคนที่ไม่มีจริงๆนะคะเขาก็มองว่าเยอะนั่นเองค่ะคุณผู้ชมจนสามารถแลกกับอะไรได้หลายๆอย่างเลยทีเดียวนะคะเพื่อที่จะได้เงินจำนวนนี้มาค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งทางเราเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของหนุ่มแบงค์เลสเตอร์ด้วยนะคะ